非常高兴大家跟金老师学中文。
มาสนุกกับการเรียนวิชาภาษาจีน โดยคุณครูวรัญญาครองศิลป์หรือปอเหล่าชื่อ
大家好，今天来跟包老师学中文。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับปอเหล่าซือ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะคะเหล่าซือก็จะพานักเรียนทุกคนมาเริ่มบทเรียนใหม่นะคะเป็นคำศัพท์ในหมวดของกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นคำศัพท์พื้นฐานเลยในการเรียนภาษาจีนที่นักเรียนทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะเป็นคำศัพท์ที่เราปฏิบัติพบเจอทุกวันนะคะจะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราได้ไปเรียนรู้กันนะคะแต่ก่อนอื่นออกเสียง ประโยคนี้ตามเหล่าซือก่อนนะคะ日常事务日常事务แปลว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะอ่ะเราจะไป เริ่มเรียนกันเลยว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ นักเรียนดูรูปนะคะคำแรกคำศัพท์คำแรกจะเป็นคำว่าอะไร การเริ่มต้นของแต่ละวันอันดับแรกคือเราตื่นนอนแน่นอนใช่ไหมคะเริ่มต้นของวันนะ ออกเสียงตามหลักสื่อฉีฉวง ฉีฉวง แปลว่า ตื่นนอนนะคะถูกต้องนะคะแปลว่าตื่นนอนนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สองนะคะ ตื่นหลังจากตื่นนอนเราจะทำอะไรคะเด็กๆแปรงฟันนะคะตื่นนอนปุ๊บเข้าห้องน้ำแปรงฟันนะคะ อ่ะออกเสียงตามหลอซือค่ะชัวหยา ชัวหยา แปลว่าแปรงฟันนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราทำทุกวันปฏิบัติทุกวันเลยใช่ไหมคะ แปรงฟันเสร็จแล้วเราจะทำอะไรเด็กๆ อาบน้ำนั่นเองนะคะอาบน้ำในภาษาจีนนะออกเสียงตามหลอซือนะคะสีเจ้า สีเจ้า แปลว่าอาบน้ำนะคะอ่ะเมื่อกี้คำแรกอะไรนะ ตื่นนอนแปรงฟันอาบน้ำสามคำแล้วอ่ะไปเริ่มคำที่สี่ คำที่สี่ดูจากรูปภาพคืออะไร เขาทานอะไรอยู่ ทานข้าวเช้านั่นเองนะคะออกเสียงตามหลอซือนะคะชื่อเจ้าฝัด 吃早饭แปลว่าทานข้าวเช้านั่นเองนะคะทานข้าวเช้าเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ อ่ะดูจากรูปภาพ เดาได้ไม่ยากเลยเข้าเรียนนั่นเองนะคะ อ่ะออกเสียงตามเราซื้อค่ะ上课上课แปลว่าเข้าเรียนนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันเนาะ ต่อไป เลิกเรียนนะคะ เด็กๆคงชอบช่วงเวลานี้แหละเราซื้อรู้เลยอ่ะออกเสียงตามเราซื้อนะคะ下课下课แปลว่าเลิกเรียนนั่นเองนะคะเมื่อกี้เข้าเรียนคืออะไร上课เลิกเรียนก็คือ下课นะคะอย่าจำสลับกันนะคะอ่ะคำต่อไปค่ะ คืออะไรคะเด็กๆดูจากรูปภาพแล้วเข้าเรียนเลิกเรียนตอนนี้เขาก็ยังมีหนังสืออยู่อ่ะ จับดินสอด้วยทำอะไรคะทำการบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนจะต้องทำทุกวันนะบางคนไม่ชอบทำการบ้านเนี่ย น่าตีเนาะ <laughs> อ่ะมาออกเสียงตามเราซื้อคำนี้กันนะคะ จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่ แปลว่าทำการบ้านนะคะนักเรียน ต่อไป ดูจากรูปภาพแล้ว ลองแปลความหมายดูซิ คืออะไร ทำงานบ้านถูกต้องเด็กๆคนไหนช่วยผู้ปกครองช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างนะคะ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่ง ที่เราควรจะต้องทำนะคะนักเรียนนะอ่ะออกเสียงตามเราซื้อนะคะ จั่วเจียอู่ จั่วเจียอู่ แปลว่าทำงานบ้านนะคะ เมื่อกี้ทำการบ้านจั่วจั่วเย่อันนี้คือทำงานบ้านจั่วเจียอู่นะคะคำว่าจั่วข้างหน้าเนี่ยจะแปลว่าทำนะคะเหมือนเมื่อกี้จั่วจั่วเย่ ก็มีคำว่าจั่วข้างหน้าแปลว่าทำเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไป ดูจากรูปภาพแล้ว ก็คือทานมื้อเย็นนั่นเองนะคะออกเสียงตามค่ะ吃晚饭吃晚饭แปลว่าทานมื้อเย็นนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งนี้คือ เราซื้อคิดว่าเด็กๆทุกคน น่าจะ ปฏิบัติทำทุกวันน่ะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ด้วยทุกวันนี้เนาะ เราซื้อก็เล่นทุกคนก็เล่นนะคะซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ เราจำเป็นจะต้องรู้เลยแหละคำนี้นะอ่ะไหนลองอ่านออกเสียงตามเราซื้อนะคะช่างหวังช่างหวังแปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราซื้อขอย้ำคำนี้นิดนึงนะคะออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะช่างหวังแปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะแต่อย่าเล่นมากไปนะคะเด็กๆมันไม่ดีเลยนะคะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ยังมีโทษในการเล่นอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นสื่อที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามเราสื่ออยากฝากให้นักเรียนพิจารณาดูนะคะในการเล่นอินเทอร์เน็ตตรงนี้เนาะอ่ะต่อไปนะคะคืออะไรเอ่ยอ่านหนังสือนี่คือสิ่งที่เราสื่ออยากให้นักเรียนทุกคนทำมากเลยทบทวนทำการบ้านอ่านหนังสืออาจจะมีบางคนที่ทำบ่อยเป็นประจำนะคะหรือบางคนอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างอะแต่อย่างน้อยก็อยากให้อ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะคำนี้ออกเสียงตามเราซื้อค่ะข่านชูข่านชูแปลว่าอ่านหนังสือนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วนักเรียนคำสุดท้ายแล้วดูจากรูปภาพเดาได้ไม่ยากเลยเห็นพระจันทร์เห็นดาวขนาดนี้นอนหลับนั่นเองนะคะออกเสียงตามหลอซือค่ะ睡觉睡觉แปลว่านอนหลับนั่นเองค่ะ
今天的课程到这里就结束了，学生们学习课见。สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไรมารอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ再见。